คุณใหม่นะคะ
คุณใหม่ครับ
คุณใหม่ทักทายค่ะ
คุณใหม่ครับดูรวมกันอยู่ตอนนี้ 5,000กว่าคน
สถานการณ์เป็นยังไงคะ เรารออะไรอยู่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้น
คือตอนนี้เนี่ยเราก็
ดังนิดนึงค่ะ
เอาจริงๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรา ไม่กลัวแล้วอะว่าถ้าร่างจะตกอะแต่ก็ขอให้ทางสวเนี่ยก็ กล้าๆหน่อยก็ มาโหวตกับเราไปเลย ไม่ต้องมาประวิงเวลาด้วยการตั้งกมธ.ศึกษาอะไรอีกแล้วค่ะ2 วันที่ผ่านมาก็มันไม่ได้บอกเลยว่าท่านยังไม่ได้ศึกษาท่านศึกษามาแล้ว หลักการเนี่ยหลักการของ มาตรา 256 ที่เราจะแก้เนี่ยเขียนไว้แค่2บรรทัดค่ะทั้งของฝั่งรัฐบาลทั้งของฝ่ายค้าน ดังนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรต้องมาศึกษากันอีกแล้ว2บรรทัด ก็รับหลักการหรือไม่รับหลักการเราก็รับได้นะคะแล้วก็แต่ว่าเรายังไม่ยอมแพ้หรอกเพราะว่าสมัยหน้าเรายังมีโอกาสที่จะยื่นญัตติเพื่อแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญกันเข้ามาอีกได้
อืม
แต่ว่าการประวิงเวลาไปอีก1 เดือนเนี่ยมันทำให้เกิดความเสี่ยงไม่มีอะไรแน่นอนเลยว่า ถ้าเปิดสมัยประชุมขึ้นมาแล้ว กรรมาธิการเนี่ยศึกษาออกมาแล้วบอกว่าไม่รับร่างขึ้นมา ไม่รับหลักการขึ้นมาเนี่ยก็เท่ากับว่าร่างของภาคประชาชนก็ต้องตก เราก็ยื่นใหม่ไม่ได้ ต้องรอไปจนถึง เดือนพฤษภาคมปี 2564 อ่ะกว่าจะยื่นร่างได้ใหม่
อืม
มันก็จะยืดกันออกไปอีก ก็จะช้ากันออกไปอีกนะคะ ก็ไม่เข้าใจว่า เขากังวลอะไรกลัวอะไรกับแค่ที่จะโหวตว่าจะรับหรือไม่รับหลักการวาระที่1ค่ะ
เหตุผลของเขาก็คือว่ายังไม่ได้ศึกษา หลักการแค่2บรรทัด กับ25 ชั่วโมงที่ช่วยกันอธิบายให้ฟังอยู่
อืม
เพราะเขานั่งอยู่ในห้องกินข้าวอย่างเดียวป่ะครับตอนนี้
เขาดูถูกประชาชนนะ คิดว่าคนรู้ไม่ทันค่ะ
โอ้ขอบคุณพี่ใหม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ในวันนี้ว่าจะรับหลักการหรือเปล่าเขาปีนรั้วเข้ามาในสภาครับแล้วก็มันหล่นข้างในฮะ คราวนี้เนี่ยเขาออกไปรักษาไม่ได้ครับ ผมขออนุญาตท่านประธานเนี่ยประสานงานหน่วยพยาบาลไปดูแลประชาชนสักนิดหนึ่งฮะนะครับ
โห ตบ ผมไม่ได้ถือกล้องผมจะปรบมือให้
สุดยอดเลยอ่ะสสวิโรจน์สสว
แสดงว่า พี่วิโรจน์บอกอ๋อเมียพี่เอง
แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะปีนเข้ามาอีกหลายคนเลย
ปีเข้ามา
ถือเป็นการอภิปรายครับก็สลับมาอีกฝ่ายนี้ครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ ผมขออนุญาตอภิปรายที่จะเห็นต่างออกไปจากที่ข้อเสนอของท่านประธานวิปฝ่ายรัฐบาล แล้วก็ท่านผู้เสนอยติ ต้องขอประทานโทษที่เอ่ยนามท่านไพบูลย์นิติตะวันครับ เหตุผลหลักๆครับท่านประธานวิปฝ่ายค้านได้นำเรียนไปแล้วครับมีประเด็นที่เราเห็นว่าการทำงานทั้ง2วันที่ผ่านมาครับวุฒิสมาชิกเองท่านก็มีวุฒิภาวะครับข้อมูลต่างๆที่ท่านให้กับพวกเรานั้นเนี่ยท่านเห็นประสบการณ์ท่านมีข้อเปรียบเทียบที่ชัดเจนมันแทบไม่มีประเด็นอื่นๆนอกเหนือจากนี้ไปแล้วอีกครับท่านประธานทราบไหมครับว่าในประเด็นที่มีการเสนอยติทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน255เนี่ยหลักการเขียนอยู่2บรรทัดเองนะครับ2บรรทัดเนี่ยท่านจะพิจารณากัน1เดือนเต็มๆเลยเหรอครับแล้ว1เดือนดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ไม่มีข้อพันธสัญญาที่ชัดเจนว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะกลับเข้าสู่สภาแห่งนี้เมื่อไหร่แล้วสิ่งที่จะมาสรุปในสภาแห่งนี้นั้นจะลงมติเป็นประการใดนี่ท่านหลอกต้มกับพี่น้องประชาชนอีกแล้วเหรอครับประการที่2ครับท่านประธานครับฟังมาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับผมยังไม่เห็นเอาพุท
ณัฐวุฒินะฮะ ณัฐวุฒิอย่าไปบอกว่าหลอกต้ม เดี๋ยวจะมีการสวนกลับมาอีกนะถอนนะครับอย่าไปใช้คำนั้นครับ
ถ้าไม่หลอกต้มแล้วจะเรียกว่า หลอกลวกประชาชนหรืออย่างไรครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ผมเองก็นำเสนอท่านประธานว่าวันนี้มีพี่น้องประชาชนมารออยู่นะครับผมทำบันทึกถึงท่านประธานขอตัวแทนพี่น้องประชาชน 50 คนมาฟังในที่ประชุม
อย่า ไปใช้คำที่ ถอนนะ ณัฐวุฒิครับ ณัฐวุฒิ เดี๋ยวครับณัฐวุฒิถอนคำว่า หลอกต้มถอนนะครับถอนนะครับ
อ๋อหลอกลวกครับอ๋อผมขออนุญาตถอนหลอกลวกครับ
ครับผม
หลอกต้มไม่ได้ถอนนะครับแต่อย่างนี้ครับท่านประธานครับประเด็นมันเป็นแค่คำเปรียบเปรยครับผมเองท่านประธานทราบดีว่าไม่เคยมีการอภิปรายที่มีการส่อเสียดหรือใช้คำไม่สุภาพแต่ประการใดครับแต่ประเด็นที่สองที่ผมอยากจะย้ำครับว่าท่านผู้นำเสนอยติก็ไม่ได้บอกเอาพุทหรือผลที่มันจะออกมาครับอย่างที่นำเรียนท่านประธานว่า2บรรทัดนั้นเนี่ยนะครับสภาเราเนี่ยสมาชิก700กว่าคนพิจารณาได้อยู่แล้วครับว่าหลักการแค่นี้เรารับหรือไม่รับ ในขณะเดียวกันนะครับท่านประธานต้องสื่อสารไปกับพี่น้องประชาชนครับว่าในข้อบังคับข้อที่41เนี่ยครับที่ถ้าเราใช้121วรรค3วันนี้เนี่ยเราจะตกหลุมพรางตรงนั้นนะครับ สิ่งที่ท่านประธานวิปฝ่ายค้านนั้นพูดชัดเจนครับถ้าลากกันไปอีก1เดือนเอาเรื่องนี้เข้าสู่สมัยประชุมหน้ายติของภาคประชาชนที่เรียกว่าองค์กรไอรอผมอ่านเต็มๆเลยนะครับผมเชื่อว่าชื่อเขาไม่ได้หลอกแบบอีกองค์กรหนึ่งที่มายื่นแน่นอนครับมีสำเนาบัตรประชาชนชัดเจน 100,732 คน ถ้าหลักการเป็นหลักการเดียวกันคือการขอแก้ให้มีสสรยติเกิดตกไปนะครับยตินั้นแม้อาจจะยังไม่ได้นำเสนอไม่ได้ประกบเลยนะครับแต่เป็นสมัยประชุมเดียวกันในข้อ 41 ก็ถือว่าเป็นอันตกไปด้วย ท่านบอกไม่ได้หลอกต้มประชาชนก็ได้ครับแต่แสนกับ732คนเนี่ยใครจะเป็นคนตอบคำถามนี้ครับฉะนั้นเนี่ยได้เหตุผลดังกล่าวครับท่านประธานผมคิดว่าไม่มีทางอื่นหรอกครับในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันครบเราพร้อมหน้าพร้อมตาเรามาทำหน้าที่ตัวแทนประชาชนนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับและนี่เป็นครั้งแรกที่ผมต้องอภิปรายในลักษณะแบบนี้เพื่อยืนยันว่าพวกผมพร้อมทำหน้าที่ในการลงมติครับแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าทุกท่านในที่ประชุมแห่งนี้มีวุฒิภาวะ มีสติปัญญาที่จะลงมติว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการรับหลักการวาระหนึ่งของรัฐธรรมนูญทั้ง6ฉบับครับท่านประธานครับ
ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไง คือผิดหวัง แต่ไม่หมดหวังครับ ผิดหวังที่พวกเรา ฝ่ายค้านทุกคนทำงานกันอย่างหนักเพื่อที่จะได้เสนอทางออกให้กับประเทศเสนอทางออกให้กับรัฐบาลเสนอทางออกให้กับสมาชิกวุฒิสภา แต่เสียใจที่เขาไม่ เห็นว่าเป็นทางออกแล้วก็เทยติทั้งหมดลงแม่น้ำเจ้าพระยา แต่พวกเรายังไม่หมดหวังครับ ยังมี ยติ ของภาคประชาชน 100,000 กว่าเสียงของไอลอ ที่จะเข้า ในประชุมสมัยหน้า และเมื่อประชุมสมัยหน้าพวกเราก็ยังจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะ ยื่นยติที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญในสมัยนี้ ร่วมกับ ยติอื่นๆที่เราเห็นว่าเหมาะสมซึ่งอาจจะมากกว่า 5 ยติที่ฝ่ายค้านได้ร่วมเสนอไปในครั้งนี้ เพื่อที่จะหาทางออก ของประเทศไม่ให้ ประเทศเข้าสู่ทางตันอย่างที่รัฐบาลและสวได้กระทำในวันนี้ สิ่งที่ทำในวันนี้ไม่ใช่แค่การประวิงเวลาแค่1 เดือนครับ ถ้า ไม่ลงมติกันนี้ตั้งกรรมาธิการนี้ตาม121 วรรค 3หมายความว่าจะไปประชุมสมัยหน้าซึ่งวันนี้เป็นวันประชุมสุดท้ายของสมัยนี้ ถ้าไปโหวตคว่ำ ในสมัยหน้า นั่นหมายความว่าพรรคฝ่ายค้านจะไม่สามารถยื่นยติร่างรัฐธรรมนูญที่มี ใจความสำคัญเหมือนกับ ที่เรายื่นในสมัยนี้เลยทันทีนั่นหมายความว่าคือการประวิงเวลาไม่ใช่1 เดือนแต่8 เดือนเต็มๆ ครั้งแรกที่เราจะคุยกันเรื่องรัฐธรรมนูญตามเนื้อหา256 27 279 270 271 272อีกคือ9 เดือนครับไม่ใช่1 เดือนอันนี้คือความแยบยลของการเสนอกรรมาธิการตามที่ฝ่ายรัฐบาลได้เสนอในครั้งนี้ต้องเรียนให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่านี่คือสาเหตุที่พวกเราไม่สามารถที่จะร่วมสังฆกรรมกับการกระทำเมื่อกี้นี้ได้ขอบคุณครับ
ถ้าไม่มีก็กำหนด30วันตามที่เสนอนะครับ ก็จบกระบวนการนี้ ก่อนที่จะไประเบียบวาระที่4 5 6ขอเรียนที่ประชุมนะครับว่าเราก็ได้เหนื่อยกันมาสำหรับเรื่องนี้ ผมเลยถือโอกาสเรียนว่าผมก็เตรียมซ้อมลงมติไว้ครับ เพื่อให้ทันโดยกำหนดเวลาไว้ว่าสัก4ชั่วโมง ถึงได้ดูแลพวกเรา ก็มารู้การเปลี่ยนแปลงเมื่อตอนค่ำนี้เอง เพราะนั้นที่สมาชิกน้อยใจว่าถูกหลอกอะไรเนี่ยไม่มีใครหลอกใครนะถ้าท่านถูกหลอกผมก็ถูกหลอกด้วย เราก็ด้วยกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นสิทธิ์ของเรา และ สมาชิกมีสิทธิ์โดยเต็มภาคภูมิใจนะครับอย่าไป วิตกหวั่นไหว ภายนอกที่จะมาตำหนิติเตียนอะไรขอให้เราทำหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อประโยชน์ของประเทศประชาชนนะครับก็ถือว่า สมบูรณ์แล้วครับ ระเบียบวาระที่4เรื่องที่ค้างพิจารณาไม่มีครับ ระเบียบวาระที่5เรื่องที่เสนอใหม่ ไม่มี ระเบียบวาระที่6เรื่องอื่นๆไม่มีครับต่อไปขอเชิญ ท่านสมาชิกยืนขึ้น เพื่อรับฟังพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมสมัยสามัญ ประจำปีครั้งที่1 พ.ศ. 2563 ขอเชิญครับ